เดิมคือเก่าพี่น้องผม พระอิโตอาคมของบ่าวมี เออ ปิ้ง ปิ้งโค้งปิ้งโค้ง ก้อยปลาดุก ใส่บักม่วงใส่ขิงแซ่บๆกล้วยหลวงพ่อเพิ่นให้มามื้อนี้เพิ่นเลยโตนเนาะครับเนาะเพิ่นให้กล้วยมาสี่หน่วยเอาไปสู้แม่กินนำว่าซั่น ป่นเห็ดละโงกป่นเห็ดละโงกข้าวฮ้อนๆข้าวบาตรเฮ็ดจังได๋ก็แซ่บพี่น้องผมจวด อืม นี่พระเขาพระเนาะครับเนาะเหมือนเดิมคือเก่าอ้ายเล่าและนายอ้ายเล็ดมีลุงเขียวเนาะครับเนาะอ้ายละลงจันปฏิเพื่อหยังล่ะกะครับสวัสดีครับครับน้องอ่าน้องคนที่ถามมาบอกว่าอยากได้คอนเทนต์ไปกินข้าวอยู่เทิงเมรุอยู่เทิงเมม เผาผีนั่นล่ะก็อดเอาได้เฮ็ดแน่นอนหาทีมงานอยู่ไปกินผู้เดียวก็ย่านปู่ว่า หาหมู่ไปกินเอาลาบงัวไปกินเลยเด้อครับเด้อบ้ามีให้สัญญาว่าบ้ามีสิไปเฮ็ดให้แต่ว่าซ่าเร็วนั่นอดเอาจักหน่อยบ้ามีบ่ลืมเด้คอมเมนต์เข้ามานั่นขอโทษหลายๆที่เฮ็ดให้เสียใจเด้อครับเด้อแล้วก็บ่ว่าสิเป็นไอ้เล็ดมีไอ้บรรจงทองน้อยลุงเขียว เออไอ้เล่าแลนายไอ้ถือกวางประคองชีวิตในอันนั่นละหมู่นั่นละที่มัก เปิดแผลบ่าวมีที่มักหุ่ม แต่ว่าเพิ่นเบิ่งทุกไอ้เล็ดมีแล้วสิเบิ่งทุกคลิปเบิ่งทุกช็อตเบิ่งเกินจบเด้คันซั่นเราบ่เอาคำที่บ่าวมีเว้าอยู่กลางคลิปหรือว่าท้ายๆคลิป เอามาหุ้มบ่าวมีได้เด้แสดงว่าเราเบิ่งคลิปบ่าวมีเกินจบน่ะขอพูดหลายๆอ้ายด่าได้ว่าได้แบบด่าเข้ามาเลยแบบเจ้านี่ค่อยมักคือหยัง ของคุณเล็ดมี เอาส่วนไอ้เล็ดมีแล้วก็ทีมงานที่มักหุ้มของเฮามากินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ เออเอา นี่ เด็ดพี่น้องผมเด็ดที่เด็ดเด็ดแน่นอนมื้อนี้ เอาจัดให้ปูคือเก่าเหมือนเดิม จัดให้ปูก้อนคือเก่าเหมือนเดิม ปูเขียวบ่ดีก็ต้องกินแบบนี้ คิดว่าปูอาจสิเขียวบ่ดีเฮ้ยดีกว่าบ้ามีบ้ามีก็เขียวบ่ดีเด้คู่มื้อนี้ อืม ปึ๊บ ป่นเห็ดละโงก กล้วยจักหน่วย ได้กล้วยมาตั้งหาหน่วย เออเดี๋ยวน้ำกับเปลี่ยนน้ำทาเปลี่ยนให้เด้อปูเด้ออืม น้ำทาเปลี่ยนให้เด้อปูเด้อ เออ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 เอา เขา มา พ่อบ่ปูซ้ำนี่น่าจะพ่อเนาะปูเนาะอืม เอา ปู ขออนุญาตเชิญปูมากินมาอยากมาแซ่บผ้าปูสังกะสายาสังกะสีขาทาสบริวารมากินเด้อปูเด้อพาเพิ่นมากิน เอา ใส่ละกล้วย อืมเที่ยสิได้กินผู้เดียวพี่น้อง บ่มีเงินซื้อเราให้ทีมงานกินเราเว้าตรงๆสาธุสาธุสาธุบ่มีเงินซื้อเราให้ทีมงานกินแล้วอืม ใส่ละเกียวน้ำคอยพี่ เอา เออไปเอาน้ำก้อนบาทนี่ ปูข้าข้อเด้ขันบ่มีน้ำก็ได้ เอานี่เนาะครับเนาะเอาเป็นพระเขาปูละบาทนี่ เอาเชิญปูสังกะสายาสังกะสีขาทาดบริวารสร้างมาวัวควายของปูของใด กะเตือนทุกคลิปขันยามฝนตกฟ้าครึ้มฟ้าห้องยามาอยู่แถวนี้เพราะว่าต้นนี้ยาวใหญ่ที่สุดในบรรณสร้างแล้ว มันอันตรายเนาะครับเนาะเอา มาบาทนี้เฮามาลุยกัน มาสร้างว่า <laughs> ปนเห็ดตัว ขออนุญาตขอบคุณปูหลายๆเด้อ หลวงพ่อ หลวงพี่ที่เอาขอบ้ามีอยากได้มาเฮ็ดคลิป หาก็หามาสู้ปูสู้ตา หามาเฮ็ดคลิปกิน อืม ในวัดก็ได้แซ่บ ปนเห็ดละโงกอหย่างมาแซ่บจังวะ บ่เป็นตะป่นเห็ดละงากมากตัวละพี่น้องเห็ดละโงกเห็ดละด้วยคอนลอนที่บ้ามี ว้าว ว้าว เดี๋ยวขอลองไข่ปลาดุก ผักกับบ่มีย่างไปเอาผักกับก่อน ผักกับผักกับ เดี๋ยวขึ้นไปกินข้าวเขาเลยนั่น กินได้อยู่บ่ยอดอันนี้ หาผักกับตามฤดูกาลใบอันนี้กินได้อยู่บ่ หึ เออ อืม อืม ผักกับพี่น้องผม อืม เออเออเออ เดี๋ยวโดนมึงนี่ เนี่ยคันเลี้ยงบ่เจียงก็บ่เป็นตาเลี้ยงที่มาก็ได้ สิญาติพระเขาเฮาบ่ได้ อืม อืมมีผักกลับแล้วเห็นบ่พระเขาบ้ามีกับครบแล้วบาดนี้ อืมเบิ่งเอา อืม พระเขาบ้ามีครบแล้วเด้อครับเด้อบาดนี้ แก้ว โอ้แต่ว่าก้อยก้อยปลาใส่บักม่วงโคตรแซ่บพี่น้อง หลวงพ่อเพิ่นเสียสละให้เลยเดินี่ ว้าว ว้าว ว้าวว้าว สาธุสาธุปู่ ลูกหลานเป็นคนเว่าโกโก้ คลิปตั้งแต่คลิปบ่ว่าสิลงทาง เฟซบุ๊กเรียวแฟนเพจ TikTok YouTube ก็ขอให้มียอดวิว เป็นร้อยล้านพันล้านวิวพุ่นละเด้อปู่เด้ออืม อืมจังไดก็ได้ลูกหลานก็ตั้งใจเฮ็ดอยู่ดอก คันแม่ได้ พันล้านวิวอีหลีก็หมอลำ หมอลำ เหมือนปู่โกโก้เลย เห็นบ่มากินกับเพิ่นเพิ่นมาขวาเพิ่นมันเป็นตัวอย่างที่บ่ดีเด้พี่น้องนี่ มา กินข้าวน้ำปูน้ำตามาใส่อุปกรณ์เพิ่นใส่สถานที่เพิ่นยังมาขอไอ้นี่เพิ่นอยู่ อันใดควรบ่ควรบ่ว่าด้วยการกระทำลงไปจิตใจการกระทำคำเว้าคำจาเด้อปู่เด้อการแสดงออกออกไปบ่มีขอโทษขออภัยเด้อปู่เด้ออันใดมันกินมันใดก็โทษโกรธเครื่องลูกหลานเลย เฮ้ยขันปู่ว่า สะดวกสิสิเฮ็ดให้ คนเบิ่งหลายของซั่นก็ขอให้ลูกหลานซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็ได้ปู่ ว้าว โอ้ยพระเขาพระจังใดจะมาเสียพระเขาวัดเขาเอิ้นพระเขาวัดพี่น้อง ว้าว ว้าว ยังหยังขวกขวกวะ ว้าว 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 ขอบคุณทุกไลค์ทุกท่านทุกการที่กระตามเหมือนมือก็พี่น้องผมจากหัวใหญ่ทีมงานอีสานบากเวงฮักน้อยๆฮักโดนๆได้พี่น้องเด้อยีราท่าทาง คำเบาคำจาที่พูดออกไปบ่ว่าอันใดบ่เหมาะบ่สมกับเอาอย่างขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแย่งบามีเนี่ยอย่าถิ่มอย่าปาบามีเถอะ อันใดผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยหลายๆขอบคุณครับ เอาปู อำลาพระจากปูไปบ้าน